สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวเมืองครับ พบพ้อกับครัวบ้านๆ ครัวบ้านบ่าวหอยนะครับ แต่เมนูบ่บ้านนะครับมื้อนี้ เชฟไส้เข้าครัวอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย น่ารักอีกแล้ว <laughs> โอ้ย น่ารักเด้อ แล้วนำเราสวัสดีงามๆ โอ้ นี่ครับ มีผักอีตู่ใส่พร้อมครับผม นี่ครับ ต้มยำปลาช่อนครับผม ปลาที่หาบ่ได้แหละครับ โดยความยากลำบาก ว่าปลาช่อนนี่มันหายากเลย <laughs> สูตรปลาหนองสาแหละครับผม เฮ็ดแบบเปรี้ยวๆ เลยครับ เผ็ดๆ พริกเผาพร้อม ใส่ผักคุณตู่พร้อม บาดที่นี่ เฮ้ย คันบ่แซ่บก็ไปหาหมอคือเก่าล่ะครับ เชฟไส้กล่าวไว้ โอ้ ทางนี้เฮ็ดหยังน้อ เมนูอะไรเนี่ย
ผัดผักบุ้ง
ข้าวแลง โอ้ วันนี้กินข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้
คุยคำใหญ่ๆ เหมือนเดิมสิ โอ้ นี่ครับ ผักไหม โอ้ ผักติ้วไหม โอ้ แม่นบ่ แม่นบ่
เออ ผักติ้ว
เออ คืองามหมดแต่ว่า หาแนวมา
เอาลาบเป็ดเนาะ
ลาบเป็ดเด้เพื่อน ลาบเป็ด
โอ้ย เสียดายเด้ มาไม่ทัน <laughs> ข้าเฝ้า ไอ้หยังก็เฝ้าปลาอยู่ ปลาก็บ่สมค่าอันค่าเฝ้าแล้วครับ ไม่คุ้มเลย <laughs> โอ้ ผักเอามาแต่ไสมางามแท้บัดทีนี้
ปลูกแล้วที่สามหมอนแล้ว
โอ้ นี่ครับ
ปลอดสารพิษเด้
นี่ครับ นี่ บ่ได้ ซีหอม ผักซีพร้อมครับ ซีลาว ซีหอม
ปุ๋ยขี้ควายอย่างเดียว
ซีอะไร ซีลาว ซีไทยก็มี
ปุ๋ยขี้ควายอย่างเดียว ใส่
นี่เป็นจุดผัดผักบุ้งกับหมู
ปลาก็มีใส่อยู่
เนี่ยอยู่หลังตู้
ปนกับปูนั่นตัว
แม่นแล้วล่ะ ปนเนี่ย ต้ม โอ้ นี่ครับ ต้มยำปลาช่อนครับผม
และปลาไหล
และปลาไหลร่วมกันเลย สูตรเด็ด สูตรใหม่ครับผม
กินบกกินบกแปลก ค่อยกิน กินข้าวเลย
ฮะ
ไม่ใช่ กินข้าว
บ่ นี่ครับพี่ นี่
นี่ครับ โอ้ เชฟบอกว่าบ่ต้องทุบว่าซั่น เพราะสิปาดเป็นศิลปะว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับ ศิลปะได้ครับเนี่ย โอ้ ปาดแบบนี้ตุ้ย
ระดับมืออาชีพนี่
ศิลปะได้ครับ เลียนแบบก็ได้นะครับเด้อ ครับผม เผา พริกเผาใส่น้ำพร้อมครับ ให้มันเข้มข้นนัวๆ เลยครับ จัดๆ เลยครับ รสจัดจ้านครับ โอ้ นี่ครับ ต้มยำปลาช่อนแอนด์ปลาไหลครับผม นี่ครับ พริกเผาเรียบร้อย เบ็ดลงใส่เลย นี่ครับ ต้มยำปลาช่อน ช่อนใหญ่นะครับ ใส่ผักอีตู่พร้อมครับ ยังบ่ซิมอยู่ครับ ว่าน่าจะอร่อยอยู่ครับ ต้มยำปลาช่อนครับผม แอนด์ปลาไหล ครับ ปลาที่ผมหาบ่ได้ คุณแม่ไหมเพิ่นเอียบครับผม เอียบไว้เฮ็ดปลาแดกปลาร้าแหละครับ หรือว่าจะย่างก็ได้ เฮ็ดแดดเดียว โอ้ นี่ครับ คักแท้วะ นี่แหละครับ ไฟแสงสีเสียงพร้อมเด้ นี่ครับ ซุ้มประตู ไผสิมาชมสวนชมทุ่งของอันสวนบ่าวหอยนี่มาได้ครับเด้อครับเด้อ ช่วงหน้าฝนนี่แหละ ช่วงดอกกระเจียวกำลังสิบาน บ่ต้องไปเบิ่งถึงชัยภูมิครับผม เบิ่งอยู่บ้านหนองใหญ่ก็ได้ครับ <laughs> สวนบ่าวหอย มีครบทุกอย่างครับผม <laughs> ครับ เป็นจั่งใดครับ ซุ้มบ่าวหอยมีฮอดระบบแสงสีเสียงพร้อม เอ้ย คือได้การแท้ คิดได้จั่งใดนี่
มันเตรียมไว้ถ้าใช้งานมัน
เออ
งานแต่งบ่
งานสมรสแล้วเนาะ มันเฮ็ดงามปานนี้ ขอเชิญเจ้าบ่าว รถมันห่างบ่
กินได้ตัวนึง
นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านๆ
เอาหมด
ตรวจ นั่งรถ โอ้ เอามาปุ๊บออกก่อน
ไม่มากเด้
บ่แม่นบักเมียดป่ะ
โอ้ย อันอยู่คอกงัวข่อยมีแต่ไม้อันอิหยังเกาะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ผมนอนนา
โอ้ย มักแต่ต้นไม้ต้น
ต้น
ต้นละ 300,000 นั่นนะ
ขาดบ่ได้ครับ
ที่ลึก
โหลปลา
ไม่รู้
เซฟใส่
360,000 เนาะ ซื้อ 40,000
กลับบ้านอยู่ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวถ่าช่าง
ขาย 360,000 เนาะมึง
เมนูต้มยำปลาแซ่บอีหลี
โลซื้อนะ
มันต้นใหญ่คักเด้หอย ล้มลงท่วมคนเนาะ ท่วมหัวคนเลย เพิ่นเอาไปเบิ่งบ่
ในการ ในการ
อัน
จวดแก้เมื่อยครับ
เพิ่นถ่ายรูปไว้ให้เบิ่งบ่ อันเพิ่นว่านั่น ได้หกแผ่นนี่ แผ่นละแสน 160,000 เนาะมึง ไม้หนา 2 เมตรเนาะ
จะได้อยู่สักสามสี่แผ่นอยู่หรอกครับ
ไม้หนา 2 เมตร เอามึงว่า มันโกนซื่อๆ เด้นั่น เขาเจ้าอ่านเอาแผ่นละแสน 160,000 มึง
อยู่ไสล่ะ
อยู่ศรีธาตุ
มันบ่มีเลยเด้อ
เอาครับผม
ลองเปลี่ยนด้ามให้มันงามกว่านี้
ช่างสู้ไว้อิหยังก่อนนี่
นี่ไฮไลท์มันแล้วนี่ เห็นบ่นี่
โอ้ย ไล่ก็ไล่
เขียนชื่อเลย เขียนชื่อบ่าวหอยเลย ไป
แมคโครหนึ่งคัน
มันมีฮอดเซียน เจ้าเห็นบ่นี่ มันมีฮอดเซียนนี่ เซียนกินมือเจ้า
นี่บ่าวหอยจะเอาแมคโครไปเฮ็ดคืออันรางวัลสอยดาวครับผม
เอาแม่จีมา เขียนชื่อ
แม่จีเลย
เสนาหอย
เออ จากทีมงานบ่าวไทบ้านนี่แหละ
แมคโคร
แมคโคร <laughs> ย่านเขาว่าจกอันหยังก็จกรางวัลเบิดอันกาฬสินธุ์อยู่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่น
ไปเอาหมอมา
ไปเฮา
เพิ่นว่าเพิ่น
นี่แหละครับ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ครับ ซุ้มวิถีบ่าวไทบ้าน ซุ้มบ่าวไทบ้าน บ่าวหอยครับผม นะครับ โอ้ นี่ครับ ส่วนหัวครับผม ถ้วยนี้หัวเด้อ
เออ เอาโลด แต่ว่าเอาเนื้อให้ข่อยหลายๆ ก็ได้
ไป ต้องแบ่ง
จะจังน้ำ
โอ้
โอ้ เอาทางคุณเด้อที่นี่ เนื้อ เจ้าเอาหัวเด้อ นี่นะวะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มันมักหัววะ โอ้
โอ้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย นี่ครับ สุดยอดเมนูมื้อนี้ ต้มยำปลาช่อน
ระวังจักหน่อย เฮ้ย ชิด
มาเด้อ มาเด้อ
เอาแมว แมว
ทาแป้งนั่น อีหยังก็สมัครอีหยังก็
เนี่ย สวัสดีโรงพัก
สวัสดีโรงพักวันนี้แม่เพิ่น
ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย นั่งนอกบ่
โรงพักก็อยู่ เอ้ย พักโรง เหลือได้
อ๋อ
เฮ็ดเกิดบ่เหลือ
ต้องบ่ได้กินแน่
มาครับ มา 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 โอ้ สุดยอดเมนูอีกแล้วครับ มื้อนี้ คักอยู่ เชฟไส้บอกว่า โอ้ย
คนเอาไฟออกมาได้นี่
ไปซอย
กินได้บ่นี่
ได้
กินเลยครับผม ผักอีตู่ไทย
ประเทศนอกบ่
เลยบ่เห็นกัน อยากไปเวียกมัน
ไปกินต้มปลาบ่
แม่แม่
มา มาครับ มา
ไว้ออกมาไปเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ย ไผนี่
เฮ้ย เจ๊กี่หม้อนะ
มา มา
ได้ละ หอยบวงที่เห็นได้ก่อน
นางบ่ปาน
บ่อนเขา
พาสังกระจายก็จะเด้อนั่น
ไลบรารีเขามีเด้
เมาเหล้าว่ามื้อนี้
เอาไว้วันนี้ มักเบอร์รี่ นี่เขาไผนี่เอาไป แห้งบ่
โอ้ย
บ่ได้การอยู่
เดี๋ยวมันอยากกัน
เอาน้ำได้ตัวนี้ อันจอกนึง
มันสมโพธิบ่
โอ้ย สมคัก
บุรี
แล้วที่แบบเลยมันบ่อัน
ต้มเอื้อนครับ
มันอยากเย็น
เขาเย็น นี่ เขาอุ่น
เขาอุ่น
แต่ว่าบ่ฮ้อนเด้ เขาอุ่น
เขาเย็นนั่นมันเขาเช้าเลยนี่
จ้า
โอ้ เออ
ยับมาเด้อ ยับมาเด้อ
มันสิลง มันสิเจ้ากินอยู่เลยเนาะ เอาไปมา
เสียบใจอิ่มเหมือนก้อยงัวแล้วครับ มาโชว์ฝีมือแล้วครับ เมียนอนก่อนมาสั่นเพิ่นว่า
โอ้ย อยากนอน
มันส้ม มันเลยบ่มากิน จักอยู่
บ่หวาน
เฉพาะมันบอกให้ไปเอิ้นซิมแหละแหม
มากินก้อยอาซาเหรอ
ฮะ โอ้ ข้อยบ่รู้จักศัพท์ครับผม ก้อยอาซาแปลว่าอะไรไม่รู้
อันนี้ผมว่าอากาศเนี่ย
คักใช่ปะ นี่เด้ นี่เด้ บ่อื่นเด้อ
นี่หยัง
ไม่อยากกันได้ดิ
ซ้อนครับผม ซ้อน
โอ้ย เอาเบิดเลย
ลูกโดดตรงนี้ด้วย
เบิดทุกอันเลยหอย
เขาอยู่ว่าซ่อมมันต้องซ่อนของนี้
ซ้อนกัน ก็ไหลกลับ
โอ้ ก็ให้หลายซ้อนแท้
เออ บวง
ไงพี่
เอา เขาต้องมาซ้อนกัน
บวมเลยไปที่นี่หอยเท้าแม่
คักแต่ว่า เมนูมื้อนี้นะ
ว่าเขาสิถือให้นี่
เดี๋ยวนอนแล้ว
บ่เบิด
เอาแล้ว
โอ้โห มันมีดีมาดีไปเลยดิ อย่าปาก
เอ้ย ไม่เป็นไร
ยังได้เมียแล้วบ่คุมื้อนี้
ได้แล้วครับ
ได้ลูกแล้ว
ครับ
จักคนน่ะนี่
ได้เมียสิมาลองสิ
ได้ผู้หนึ่งครับ
ตามเมียสามครับ
อันสามนี่ของเจ้าของบอกกระเทยน่ะ
พร้อมตรงนั้นหลายคน
ได้ผู้หนึ่งครับ ลูกผู้ชายของอยู่ป่า
โอ้
แต่ว่าเมียนี่บ่ทันได้นับ จดทะเบียนนำผู้หนึ่งถูกต้องตามกฎหมาย
อยากบอก
เอ้า จดทะเบียนปีต่อปีตัวเนาะ ก็ยัง
มันก็คือกันแหละครับ อัน พรบรถอยู่นี่
นั่นล่ะ
ดีบ่ดีก็ไปเคลมใหม่ได้ อันประกันเช้านี้บ่เดี๋ยวก็เปลี่ยนเลยบาดเปลี่ยนอันใหม่เลย
เนี่ยเขาถามว่าเอ้าผู้เห็นแบบเมียมานำเอ้าโทษทีไม่มีเวลาไปต่อ
อันนี้อยู่ใจคืออัน TikTok บอกว่าเบิ่งว่า
เอออันของกับพี่โนตอุดมแหละเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นโทษทีว่ะว่าซั่นกูมีเวลาไปต่อว่าซั่น
เอออันเดียวไมโครโฟนเนาะ
แม่นแล้ว
บ้ามันบอกเขาทามีเหตุผลของมันอยู่
มันเดี๋ยวพ่อเบิ่งของเขาอยู่ติ
คันถ้าเขาไปลากให้ของเขาตลอดชีพเดี๋ยวบาดนี้มันต้องได้ไปเหมือนคือเก่าบ่
โอ้ผมบอกมาแม่โลปลาเขาไหมได้การอยู่เว้ย
แซ่บแซ่บหัวผักกาดก็นี่นั่นนี่
ต้มผักต้มหัวเลยนี่
บ่แล้ว
เด็ดเลยครับเมนูมึง
เอาปลาใต้ของไอ้ไทยนี่แห้งดีอยู่เรื่องไรแล้ว
นี่เด็ดได้อยู่เล่น
ผ่าน
บางหอยมัน
นี่หยังเงินนี่
ได้โหลนะ
แม่นเบิดเลยนี่
ดอกกระเจียวเงากระเจียวหอยไปเว้ยออกมันดีแค่
น้ำยังเพราะว่ามันนัวไง
อยู่ไปจังได๋บ่คุมื้อนี้ฮะ
เพิ่นขายของอยู่อั่นบ้านคำอุดม
เอ้าอยู่ไสอยู่
ผ่านผ่าน
บ้านคำอุดมเฮานี่
ร้านใดร้านใด
ผ้าไหม
ใส่มือใส่มือ
ร้านใส่การเกษตรครับ
เกี่ยวกับ
อยู่หม่องใดบ่
โนนคำอุดมครับ
มันมีอยู่ร้านเดียวแหละแม่นบ่
ไก่ร้านแบบนี่ยังบอก
ไก่ร้านเสียโจไป
ไก่โจ้แบบว่าสอนมือกัน
ที่ทางอย่าง
โอ้บักมันสินอนอยู่หั่นบ่นี่ว่านอน
แม่นครับบัก
ใส่หมวกด้วยมันคือบ่ถ่วงเลี้ยวเบิ่งหน้ากันบักโดนได้ไปเมื่อน่ะไปซื้อปุ๋ยนั่นล่ะไปซื้ออัน
ความเนื้อร้อนกว่า
ลงกันตัวน่ะ
ไปซื้ออันอิหยังกับพ่อใหญ่อิหยังสำริดอิหยังเพิ่นนั่นน่ะ
ครับไปสำริดมันสิของมัน
เออ มันก็เบิ่งเฮาเฮาก็เบิ่งคือกันแล้วเอา
เด็ดๆครับผมมื้อ
ขายว่าเพิ่นบอก
ลงกันแน่เนาะ
เออมันได้ซีว่าย่างไปพุ่นเขาก็ยืนเบิ่งอยู่หั่นแล้วบ่จักเนาะจักอิหยังสำริดเนาะเดี๋ยวให้แน่ดอก
มันมีดบ่
เรื่องของในสีเขาก็เยอะเขาไม่สนิทสีนั่น
บ่ได้ว่าสิไปสีที่เขาใส่ไปซื้อตัวนั้นโอ้นี่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวบัดที่นี่
รอบหน้าก่อนดิ
บ่แล้วสิไปสร้างแล้วขี่รถหนีซื่อนี่
คืออยู่นั่น
ยังเฉลยมันทีหลังมันรู้อยู่แล้วว่าบ่รู้เนาะ
เนี่ยก็มาบ่กินเลยแล้ว
บ่รู้บ่รู้
บ่รู้ปีครับ
รู้บ่เห็นไหน
โอ้นี่ว่า
แม่นเจ้า
บ่เกือบ20 ปีแล้วบ่ครับไอ้ที่
ว่าอยู่ดอก
แม่นเจ้าแล้วโมจักบักสี
จำบักสีบ่ได้เว้ย
รอโพดบ่
บักสีนี่แหล้วบักสีนี่แหล้ว
สีพ่อใหญ่ดวงบ่
เออมันบอกนะบักโดนนึงเอามึงจำกูบ่ได้ว่าซั่นมึงเป็นไผซั่นดอกเดี๋ยวสิว่าเปิดแล้วจนมามันเฉลยอีกเนาะจะว่าสีมันสีคำหลอก
โอ้ยในการบ่อยากไปหาตัวได้สวยกับ
อืม
กินแน่บ่ได้กินเบียร์เด้อกิน จำสีบ่ได้นะ
ปลาค่อ
บ่นำเป็น
ใหม่ๆ ครับ มาต้มสดๆ เลย นัวๆ แซ่บ
จักเบิดแถวนั้น
ได้บาทก็ขายปลา
150 บาทครับผม
โอ้ คุ้มค่าเลยว่ะ ซื้อมา 1,000 ขายตั้ง 150 บาท
เหมาสระ
ก็กินนั่นดิ
เหมาสระ 1,000 ครับผม ขายปลาได้ 150 บาท ค่าน้ำมัน
กำไรเน้นๆ เลย
ขายบ่ออกว่ะ
มันขายบ่ออก บ่
พี่น้องผู้ใดอยู่
บ่ต้องขาย
พี่น้องผู้ใด
ได้ยังล่ะ
เอา คือว่ากินข้าวไก่
โอ้ นี่ครับ หลานสาวบ่าวหอยครับผม
เลย
มันแม่นอยู่บ่ โอ้ย จะเสียว่ะ
อิหยังน่ะ
คันมา
ผัดผักบุ้ง
แม่น แต่ว่ามันเป็นอันเจไหม ตอนหอย
กูอยากใจอยากกูว่าเป็นคู่ที่กูเรียกว่างานค่าเบิ่งแม่ก็เห็นหลาน
อยากมาเยี่ยม
กูจะมาสูนอะไรเนาะคำนี้
ผมค่าอยู่เบิ่งแม่
คุกคีกับทีมงานนี่บ่มีเมียดอก อีหลี เจ้าอย่ามาไกลเด้อ สิว่าไง บ่มีผู้ใดเอา เอานายครับ
แม่นอีหลี จะมานั่งอยู่พี้แล้ว
บ่มีผู้ใดเอา
แสดงว่าบ่อยากร่วมทีมบ่นี่ บ่อยากเป็นอัน
บ่เหลียว
โหน่งบ่กล้ามาเรื่องโหน่ง ของห้างของเสีย
บอกก็บอกโพดเนาะ ยังของห้างมาหากันนี่แม่นคักนี่ว่ามันนะ
ผู้ใดเป็นผู้บอกอยู่
โอ้ คักคักครับผม ต้มยำปลาช่อนวันนี้ กับแอ่นปลาไหล คักอีหลี แซ่บคัก น้ำนัวนัวครับผม
โอ้ย รุ่นงาแก่แล้วสิ
โอ้ย ครับผม เมนูมื้อนี้ ต้มยำปลาช่อน แอ่นปลาไหล สุดยอดมากครับผม นี่แหละครับ
เอาอย่างอันร้านแกเองเลยบ่
อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวอยู่ดีมีแฮงครับผม นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับผม หลับฝันดีครับ
สั่งไว้ทางเขาขี่รถหนีเลย
อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ สวัสดีครับ